อันนี้ห่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้เส้น หืม ก๋วยจั๊บพากินเนาะค่ะบายพากินพาแซ่บ นี่ต้มใส่หมูสับใส่เลือดแล้วก็ใส่ปลาหมึกเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห ล้นบ่ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ใส่แบบโลหิตไก่หลายๆค่ะพี่น้องมักกินเอา โห เต็มถ้วยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง หืม อันนี้หมวยบ่ได้ปรุงเพิ่มเด้อค่ะใส่แต่ พริกป่นเพิ่มนิดนึงแล้วก็พริกหน้าเพิ่มนิดนึง พวกน้ำตาลน้ำปลาบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ห่อหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้เส้น ให้เบิ่ง เส้นเหนียวนุ่มอันนี้เส้นสดอย่าต้มโดนเด้อค่ะพี่น้องใส่พวกเนื้อสัตว์ก่อนใส่เส้นสุดท้าย คะน้า เห็นบ่ ปลาหมึก ตักขึ้นนี่บ่แม่นหยังเด้ให้เพิ่นเซาร้อน อืม อร่อย ใส่ปลาหมึกพอดีคำเลยค่ะพี่น้อง ไผมักกิน ไข่กะ ตอกไข่ใส่ค่ะพี่น้องไข่ตอก หรือว่าบ่กินหมูกะใส่เป็นไก่ฉีก ไก่ฉีกไก่บดได้เบิดเด้ค่ะ อืม ใส่เลือดแบบหลายค่ะพี่น้อง เครื่องก้อนเลย เส้น ห่อหนึ่งใส่เครื่องใส่หยังลงไปกะพอดีกินค่ะ ลืม กากหมู กินจนจะเบิดแล้วค่ะพี่น้องแซ่บ เอาใส่เลยเข้ากัน อร่อย มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันหรือว่าผู้ใดสั่งไปแล้วก็ต้มมาสดพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง เพื่อพี่น้องเขามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องอยากกินก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บพากินบายพากินพาแซ่บของหมวยเองเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดอยู่โรงงานบ้านเจ้าของมีเส้นน้อยแล้วก็เส้นใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมสามห่อร้อยเด้อค่ะพี่น้องใครสนใจกะ ทักได้นะจ๊ะ ถ้าเราต้มเส้นแบบว่าสุดท้ายเส้นเพิ่นก็จะบ่เละค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เลย คะน้า อืม แซ่บ หอมพริกหนาค่ะค่ะพี่น้อง ก๋วยจั๊บสูตรพริกหน้า ของอำเภอพิบูลมังสาหาร ห่อหนึ่ง เริ่มสิอิ่มแล้วค่ะพี่น้องนี่ พอดีกิน เส้น อืม อืม แซ่บเวอร์ อิ่มค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำซุปเต็มถ้วย ซดเกือบเบิดเลย เอา มื้อนี้ก็ได้เมนูมักเนาะค่ะพี่น้อง เมนูที่แบบว่ากินได้ทุกมื้อบ่เกินจริงก๋วยจั๊บเนาะค่ะพี่น้อง กินได้ทุกมื้อบ่มีเบื่ออีหลีค่ะ ผู้ใดสนใจก็ตืดๆมาได้ มีติดบ้านก็สะดวก ยามเฮาแบบว่าฝนตกหรือว่าเฮ็ดงานมาเมื่อยๆบ่อยากออกไปแล้วอยากแบบว่าเออมีก๋วยจั๊บติดบ้านอยากต้มกินใส่ไข่จังซี่นะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรของหมวยเองเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้รับจากโรงงานเฮ็ดสูตรบ้านเจ้าของเนาะค่ะ เอามื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็ถ้าใครมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ